ส่วนครับสินค้าจีนนั้นไหลทะลักเข้าไทยสูงกว่ามากกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งโลก ปีเดียวนำเข้า 53% สูงสุดในรอบ 12 ปี สวัสดีครับทุกคนผมเอียงพจน์นะครับวันนี้วันอังคารที่ 22 กรกฎาคมครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไทยเนี่ยถือว่ากำลังเจอการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างถือว่ามีนัยสำคัญมากๆทางเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการนำเข้าสินค้าจากทางฝั่งประเทศจีน ซึ่งถือว่าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เร็วมากๆ แล้วก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะครับ ข้อมูลจาก SCBIC เนี่ยเขาบอกว่ามูลค่าการนำเข้าสินค้าจากจีนเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 10% สูงกว่าการเติบโตของเศรษฐกิจไทยแล้วก็ในปี 2024 เองนะครับสัดส่วนการนำเข้าสินค้าต่อ GDP ของไทยพุ่งสูงขึ้นมากถึง 53% ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในรอบ 12 ปีทำให้ไทยนั้นขาดดุลการค้าเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะครับ ปัจจัยหลักที่ทำให้สินค้าจากจีนนั้นไหลทะลักเข้ามาที่ประเทศไทยถือว่าเยอะมากคือ 1. จีนนั้นต้องการระบายสินค้าส่วนเกินจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงมา ส่วนที่ 2 คือความนิยมของแพลตฟอร์มออนไลน์จากต่างประเทศในประเทศไทยนะครับ และส่วนที่ 3 คือการเติบโตของธุรกิจที่พึ่งพาวัตถุดิบนำเข้าเป็นหลักนั่นเอง ทีนี้ผลที่ตามมานั่นคือธุรกิจในไทยถือว่าจำนวนมากนะครับ ตอนนี้โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมกว่า 3,000 แห่ง ก็กลายเป็นผู้ซื้อขายหรือว่าเป็น trader นะครับซื้อมาขายไปมากกว่าการที่เป็นผู้ผลิตตัวจริงเสียงจริง บางแห่งเนี่ยเสี่ยงที่จะเข้าสู่กิจกรรมสวมสิทธิ์แหล่งกำเนิดสินค้าโดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมพวกอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์แล้วก็พลาสติกด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ทีนี้แนวโน้มนี้อาจจะมีผลกระทบระยะยาวต่อความสามารถในการแข่งขันของไทยทั้งในด้านของการผลิตการส่งออก แล้วก็บทบาทของประเทศในห่วงโซ่อุปทานของโลกนะครับ ซึ่งค่อยๆเปลี่ยนจากผู้ผลิตไปเป็นเพียงแค่ผู้ซื้อนะครับแล้วก็ประเทศทางผ่านได้ในที่สุดนั่นเอง ซึ่งถ้าว่าเราไม่เร่งปรับตัวแล้วก็ปรับโครงสร้างนะครับรวมไปถึงการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางภาคการผลิตของไทย อนาคตของเศรษฐกิจในบ้านเรานะครับ ก็อาจจะเจอความเปราะบางมากขึ้นเรื่อยๆเลยนั่นเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆครับ สวัสดีครับ